มาพ่อซิ่งมาเลย มาพ่อซิ่งมาเลย ไป
ไปเร็ว ไปเร็ว มาเร็ว ไปคืนบ้าน บ้านไหน ไปคืนวันไหน ไปคืนวันไหน ไปคืนวันไหน
มา ลอยมา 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 ว้าว เอาพ่อซิ่งลอยมาครับ ปล่อยเลยครับ พ่อซิ่งเก่งแล้วครับ ลอยน้ำเป็นแล้ว
แต่ว่า
อันนาลอยไปเป็นไหมลูก โอ้ เก่งแต่ว่า อันนาก็เก่ง น้องพอดก็เก่งเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปแล้วก็กู อันนาไปตรงนู้นป่ะ
ไป พุ้นไป ไปหาเอื้อยนาไป ไปไกลๆ ไปเลย เขาจะไปใส่
ลูกๆ ยังไม่เห็นวันใด ลูกๆ ยังไม่เห็นวันใด
มานี่ก่อน มานี่ก่อน โอ้ ตก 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 โอ้ จม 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 จมได้พอได้ เกาะได้ เกาะได้ลูกได้เกาะ ไปเลยครับ พ่อซิ่งมาเลย มา
จู จูถอยหลังเลย ปวดนะ จูถอยหลังเลย
มาจิละมา
จูถอยหลังเลย จูเดินมาวันละ
โอ้ครับ พ่อซิ่งสนุกมากเลยครับวันนี้ พ่อซิ่งม่วนบ่
ม่วน
มาอีกบ่ มาอีกบ่
มา
ชวนแม่อ่อนมานำเด้อ เป็นหยังคือบ่ชวนแม่อ่อนมานำ
ก็มันก็สนุก
ฮะ แม่อ่อนมาบ่สนุกบ่
แม่น
เป็นหยังแม่อ่อน เป็นหยัง แม่อ่อนจ่มบ่
แม่น แม่อ่อนจ่ม
ไปลอย น้องพอดลอยมาขึ้นบันไดเร็ว อันนาสนุกไหมลูก โอ้ย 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 ดากฟู ดากฟู เป่าฟูมาลอยเป่า ไปเอาให้น้องขึ้นล่ะ เอาให้ซาลาเปานั่นน่ะ
เป่าบ่ เอา ไป สอง
พ่อสิง
เอาไปให้อันดาก่อน
พ่อสิงพอแล้วเนาะ เมือเนาะ
บ่เมือ
ไปหยัง
บ่เจ้าจะบ้าบ้าสนุก
สนุกกับพ่อละเมือเนาะ เฮ้ย พ่อสิงมาแล้ว พ่อสิงมาแล้ว น้องพอสมาแล้ว น้องพอสมาแล้ว น้องพอสมาแล้ว
ว้าย จูจอดังไว้
พ่อสิงม่วนอยู่ผู้เดียวเลยวะ เอ้ย หน้าบ่ม่วนเลย หน้าม่วนบ่ อันนาสนุกไหม สนุกบ่
อ่ะเป่า
บ่ปากเลยวะ พ่อสิงม่วนอยู่ผู้เดียวเลยวะ พ่อสิงสิขึ้นเมือแล้วบ่ พ่อสิงสิเมือแล้วแม่นบ่ ขึ้น วันนี้พ่อสิงมาหาพี่แอนนานะครับ มาเล่นน้ำ